ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็มีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจากที่อื่นอยู่แล้ว แต่เพื่อนก็บอกว่าลองไปดูขอให้ลองปฏิบัติสักสามเดือนได้ไหมถ้าไม่ถูกใจก็กลับไปที่เดิม ผมปฏิบัติมาจากพระอาจารย์อื่นเนี่ยผมเรียนว่าไม่ได้ขัดแย้งกับพระอาจารย์ต้นเลยมีหนำซ้ำยังเอามาส่งเสริมกันเกื้อกูลกันเพราะว่าสิ่งที่พระอาจารย์สอนเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันสัจจะความจริงมีหนึ่งเดียว ผมได้เข้าไปฝึกตามแนวทางพระอาจารย์ต้นเนี่ยวิธีการฝึกไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเฉียบขาดและก็แยบคายอย่างยิ่งง่ายต่อการปฏิบัติก็เลยตั้งใจลองปฏิบัติตั้งเป้าหมายไว้สามเดือนเริ่มท่องพระรัตนตรัยทักอารมณ์ประกาศพระบาลีตอนนี้อยู่ระหว่างการท่องธาตุฝึกมาถึงตรงนี้เนี่ยกลางเดือนเนี่ยนะครับผมได้เข้าไปพบกับความจริงบางอย่างในการปฏิบัติมีความมั่นใจว่าปฏิบัติตามแนวทางพระอาจารย์ต้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับนักปฏิบัติง่ายรัดสั้นตรงการให้มีพระรัตนตรัยแนบจิตก่อนเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญพอเรามันแนบจิตกันมาเนี่ยการฝึกการปฏิบัติต่างๆดูเกิดดับมันง่ายไปหมดนะฮะทำให้เราเห็นได้ในแต่ละขั้นตอนการปฏิบัติไม่เกี่ยวกับอายุหรอกครับฝึกตามแนวทางที่พระอาจารย์ต้นได้วางไว้ทีละ step ทีละ step ถึงเองแน่นอนครับคือทุก step ที่พระอาจารย์ต้นกำหนดไว้มาเคลียร์ง่ายกว่าที่คิดฮะผมคงยึดแนวทางพระอาจารย์ต้นฝึกการปฏิบัติตลอดไปครับ